ยามเช้าในกรุงเทพอากาศชื้นและอบอ้าว เสียงรถบนถนนดังก้องไม่ขาดสาย คาเฟ่เล็กๆริมถนนกลับเงียบสงบราวกับซ่อนความลับบางอย่าง บาริสเตอร์สาวยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ มือเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อเทนมลงในแก้ว กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นผสมกับกลิ่นฝนที่เพิ่งหยุดตก ประตูร้านเปิดออกอย่างแรง ซีอีโอหนุ่มมหาเศรษฐีเดินเข้ามา แววตาของเขาคมกริบแต่กลับเต็มไปด้วยความอ่อนล้า ทุกคนบอกว่าเขาไม่เคยยอมแพ้ผู้หญิงคนไหน แต่เมื่อสายตาของเขาสบกับบาริสเตอร์สาว หัวใจของเขากลับสั่นสะท้านอย่างประหลาด เขายกแก้วกาแฟขึ้นจิบ รสชาติขมผสมหวานแตะปลายลิ้น เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกท้าทายด้วยความอ่อนโยน บาริสเตอร์สาวหลบสายตา แต่เขากลับยิ่งจ้องมองเธอหนักขึ้น บรรยากาศรอบร้านเงียบกริบเหมือนทุกเสียงบนถนนหยุดลง ทันใดนั้นประตูร้านถูกเปิดอีกครั้ง หญิงชราผมขาวเดินเข้ามา ทุกสายตาหันไปจับจ้องที่เธอ เธอถือห่อผ้าไหมที่ปักลวดลายทอง น้ำเสียงของเธอนุ่มแต่ทรงอำนาจ ฉันคือย่าของเขา เธอวางห่อผ้าไว้บนโต๊ะอย่างมั่นคง เสียงโลหะข้างในกระทบกันแผ่วเบา เมื่อคลี่ออกมาทุกคนถึงกับกลั้นหายใจ ทองคำแท่งและเครื่องเพชรส่องประกายระยิบระยับ สายตาของบาริสเตอร์สาวเบิกกว้าง มือเธอเย็นเฉียบราวกับเลือดในกายหยุดไหล หญิงชรามองตรงไปที่เธอ แววตาแน่วแน่และเด็ดเดี่ยว ฉันมาขอลูกสะใภ้ให้หลานชายของฉัน เสียงในร้านเงียบสนิท มีเพียงเสียงหัวใจของบาริสเตอร์สาวที่เต้นแรง เธอรู้สึกเหมือนกำแพงใหญ่กำลังปิดล้อมเข้ามา ริมฝีปากของเธอแห้งผาก กลิ่นกาแฟที่หอมเมื่อครู่กลับขมจนแทบขื่น ความอึดอัดแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอ บาริสเตอร์สาวพยายามหายใจลึก แต่ยิ่งหายใจความกดดันยิ่งถาโถมเหมือนคลื่น หญิงชรายื่นมือมาข้างหน้า ราวกับไม่เปิดโอกาสให้ปฏิเสธ บรรยากาศในร้านแน่นทึบจนแทบไม่มีอากาศให้หายใจ คุณอยากให้ผมเขียนต่อไปเรื่อยๆจนถึงจุดพีคสุดช็อกหรือให้ผมค่อยๆปูความอึดอัดต่อเนื่องทีละฉากดีครับ มือของบาริสเตอร์สาวสั่นเล็กน้อย เธอมองไปที่มือเหี่ยวย่นที่ยื่นมาหา แหวนหยกบนเรียวนิ้วสะท้อนแสงไฟเหนือศีรษะ เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหู ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนถูกบดบังด้วยหมอกหนาทึบ เธอได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของตนเองที่ติดขัด ซีอีโอหนุ่มยืนเงียบอยู่ข้างๆ แววตาของเขาไม่ใช่คำสั่งเหมือนทุกครั้ง แต่เป็นการรอคอยคำตอบจากปากของเธอ หญิงชราโน้มตัวเข้ามาใกล้ กลิ่นสมุนไพรเก่าจากเสื้อคลุมของเธออบอวล เสียงกระซิบชัดเจนจนเส้นขนลุกซู่ เธอไม่มีสิทธิปฏิเสธ บาริสเตอร์สาวกระพริบตาถี่ ฝ่ามือของเธอเย็นเฉียบจนแก้วกาแฟเกือบร่วงหล่น เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าวแต่เก้าอี้ไม้ขวางทาง เครื่องเพชรในห่อผ้าส่องประกายรุนแรง เหมือนสายตาหลายร้อยคู่จับจ้องลงมา แม้ในร้านจะมีเพียงไม่กี่คน อากาศเริ่มหนักจนเหมือนหายใจไม่ออก เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอกกระชัดเจน แต่ละวินาทีเหมือนยืดยาวจนทรมาน ซีอีโอขยับเข้ามาใกล้ มือของเขายกขึ้นช้าๆ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อปกป้องหรือเพื่อบีบให้เธอตัดสินใจ บาริสเตอร์สาวจ้องตาเขา ประกายแววตานั้นทั้งอบอุ่นและน่าหวาดหวั่นในเวลาเดียวกัน หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บอก และทันใดนั้น เสียงประตูร้านก็ดังขึ้นอีกครั้ง ทุกสายตาหันไปที่ร่างเงาหนึ่งที่ก้าวเข้ามาอย่างช้าๆ เสียงกระดิ่งเหนือประตูดังแหลม ร่างเงาสูงโปร่งเดินเข้ามาในร้าน ฝีเท้าแต่ละก้าวช้าหนักและมั่นคง ทุกคนหยุดหายใจ หญิงชราหันขวับไปมอง สายตาของเธอแข็งกร้าวแต่แฝงความระแวง ชายแปลกหน้าสวมชุดสูทสีดำเรียบ แววตาคมเข้มใต้คิ้วหนา มือเขาถือซองเอกสารหนาแน่นจนปลายนิ้วขาวซีด เสียงรองเท้าหนังขูดไปบนพื้นไม้ทำให้ความเงียบในร้านยิ่งกดดัน บาริสเตอร์สาวขมวดคิ้วร่างกายแข็งทื่อ ชายแปลกหน้าหยุดยืนตรงกลางร้าน เขากวาดตามองทุกคนช้าๆ จนกระทั่งหยุดที่หญิงชรา ของทั้งหมดนี้ไม่ใช่ของท่านอีกต่อไป เสียงของเขาหนักแน่นแต่เย็นเยียบ เหมือนน้ำแข็งแตกกระจายกลางอากาศร้อน หญิงชราหน้าเปลี่ยนสี มือเธอกำชายห่อผ้าแน่นจนเส้นเลือดปูดซีอีโอหนุ่มนิ่งแต่แววตาเริ่มสั่น บาริสเตอร์สาวรู้สึกเลือดไหลเวียนเร็ว ฝ่ามือเธอเปียกชื้นเหมือนถูกเหงื่อชโลม กลิ่นกาแฟขมลอยเข้าจมูกแต่รสชาติกลับหายไปจากลิ้น ชายแปลกหน้าค่อยๆเปิดซองเอกสาร เสียงกระดาษเสียดสีกันดังก้องไปทั่ว ทุกคนในร้านเหมือนถูกตรึงให้นิ่งรอคอยความจริงที่จะเผยออกมา แผ่นกระดาษถูกดึงออกมาช้าๆ แสงไฟสะท้อนลงบนตราประทับสีแดงเข้ม เสียงหายใจของทุกคนในร้านหนักและสั้น ชายแปลกหน้ากางเอกสารออก สายตาเฉียบคมจับจ้องไปที่หญิงชรา ริมฝีปากเขาเอ่ยคำที่ฟังชัดทุกพยางค์ทรัพย์สินเหล่านี้ถูกถอนสิทธิ์ทั้งหมด หญิงชราหน้าถอดสี ดวงตาของเธอสั่นระริกแต่ยังพยายามยกคางขึ้น เสียงในลำคอแหบพร่าราวกับจะเปล่งคำโต้แย้งแต่ไม่มีเสียงซีอีโอหนุ่มหันไปมองย่าของตน แววตาที่เคยมั่นใจกลับเต็มไปด้วยความสับสน มือเขากำแน่นจนเส้นเลือดที่ข้อมือปูดชัด บาริสเตอร์สาวยืนนิ่งเหมือนถูกตรึง เสียงหัวใจของเธอกระแทกซ้ำรัว ร่างกายชายเย็นราวกับยืนอยู่กลางพายุที่มองไม่เห็น ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาใกล้โต๊ะ เขาวางเอกสารลงข้างห่อผ้าไหม เสียงกระแทกเบาๆกลับดังสะท้อนในใจของทุกคน ทุกสิ่งที่อยู่ตรงนี้เป็นหลักฐานของการหลอกลวง เสียงของเขาคมกริบราวกับคมมีดกรีดกลางอากาศ คำพูดนั้นแทงเข้าไปในบรรยากาศอึดอัดอย่างรุนแรง หญิงชราตาเบิกกว้าง ริมฝีปากสั่นระริกแต่ไร้ถ้อยคำออกมา บาริสเตอร์สาวรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งแขน สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่ชายแปลกหน้า รอคอยคำอธิบายที่กำลังจะตามมา ชายแปลกหน้าค่อยๆเปิดแฟ้มอีกครั้ง ภาพถ่ายหลายใบร่วงลงบนโต๊ะ เสียงกระดาษกระทบไม้ดังก้องในความเงียบ บาริสเตอร์สาวมองภาพเหล่านั้น เป็นรูปของหญิงชราในห้องลับ รอบตัวเต็มไปด้วยทองคำเพชรพลอยและเงินสดกองสูง ซีอีโอหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ เขาคว้าภาพถ่ายขึ้นมาหนึ่งใบ แววตาของเขาสั่นสะท้านริมฝีปากขบแน่น ย่านี่มันเรื่องอะไร เสียงเขาแผ่วแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ดวงตาที่เคยแข็งกร้าวกลับเปลี่ยนเป็นความเจ็บปวด หญิงชราส่ายหน้าแรง มือเธอสั่นจนเกือบผลักห่อผ้าตกจากโต๊ะ เหงื่อผุดขึ้นที่ขมับแม้ภายในร้านจะเย็น ชายแปลกหน้ายังคงนิ่ง เขาหยิบซองเล็กอีกซองออกมา ปลายนิ้วเขาเคาะเบาๆก่อนเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ จดหมายเก่าๆปรากฏขึ้น หมึกสีซีดเลือนแต่ถ้อยคำยังชัดเจน บรรยากาศในร้านเหมือนหยุดนิ่งในเสี้ยววินาที บาริสเตอร์สาวกลืนน้ำลายฝืดคอ เธอสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่กำลังจะมา หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ชายแปลกหน้ามองตรงไปที่ซีอีโอหนุ่ม จากนั้นเขาเอ่ยช้าๆด้วยเสียงทุ้มกดต่ำ นี่คือจดหมายสารภาพจากบิดาของท่านเอง ซีอีโอหนุ่มชะงัก สายตาของเขาจับจ้องไปที่จดหมายนั้น มือที่ถือภาพถ่ายสั่นจนกระดาษแทบหลุด หญิงชราหลับตาแน่น ริมฝีปากเธอสั่นระริก เหมือนกำลังภาวนาให้คำพูดนั้นไม่จริง ชายแปลกหน้าคลี่จดหมายออก เสียงกระดาษเก่าดังกรอบเบาๆ หมึกซีดจางแต่ประโยคแรกกลับชัดเจนราวกับเพิ่งเขียนเมื่อวาน ทุกสิ่งที่ครอบครัวเรามีถูกสร้างขึ้นบนความลับและการโกงชิง บาริสเตอร์สาวยกมือปิดปาก ดวงตาเธอเบิกกว้างน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว เสียงหัวใจเธอดังก้องเหมือนกลองศึก ซีอีโอหนุ่มถอยหลังไปหนึ่งก้าว โลกทั้งใบหมุนวนในสายตา กลิ่นกาแฟที่คุ้นเคยกลับกลายเป็นกลิ่นไม่ขมคอ ชายแปลกหน้ายกสายตาขึ้น จ้องลึกไปในดวงตาของซีอีโอหนุ่ม เขายอมสารภาพทุกอย่างก่อนจากโลกนี้ไป หญิงชราโพล่งออกมาเสียงดังสั่น หยุด นั่นไม่ใช่เรื่องจริง เธอก้าวไปข้างหน้าพยายามคว้าเอกสารในมือชายแปลกหน้า แต่เอกสารถูกยกสูงเกินเอื้อม สายตาของทุกคนจับจ้องที่เธอ ร่างเล็กสั่นไหวท่ามกลางความเงียบอันหนักอึ้ง บาริสเตอร์สาวหายใจถี่ เธอรู้สึกว่าพื้นไม้ใต้ฝ่าเท้าสั่นสะเทือน ราวกับความจริงที่ถูกกดทับกำลังจะแตกออกตรงหน้า เสียงหัวใจเต้นแรงประสานกับเสียงนาฬิกาบนผนัง ทุกวินาทีคมชัดเหมือนมีดบาดลงกลางอก หญิงชรามือสั่นจนเกือบล้ม ซีอีโอหนุ่มรีบคว้าแขนเธอประคองไว้ แต่สายตาเขายังจับจ้องอยู่ที่จดหมายในมือชายแปลกหน้า บาริสเตอร์สาวรู้สึกอากาศหนาวเย็นแผ่วผ่านผิว แม้เครื่องปรับอากาศจะยังทำงานตามปกติ แต่บรรยากาศกลับเย็นเยือกเหมือนยืนอยู่ในสุสาน ชายแปลกหน้าอ่านต่อช้าๆ ฉันขโมยทุกสิ่งมาเพื่อสร้างตระกูลนี้ให้ยิ่งใหญ่ แต่ความผิดนั้นจะตามหลอกหลอนรุ่นต่อไป ซีอีโอหนุ่มเหมือนถูกฟ้าผ่ากลางใจ เขาปล่อยแขนย่าอย่างลืมตัว ฝีเท้าก้าวถอยหลังไปจนชนเก้าอี้ไม้ล้มเสียงดัง หญิงชราร้องเสียงหลง น้ำตาไหลพรากลงบนแก้มที่เหี่ยวย่น มือเธอกำอกเสื้อแน่นจนเนื้อผ้าขาดยับ บาริสเตอร์สาวกัดริมฝีปากจนเลือดซึม เธอไม่รู้ว่าควรก้าวเข้าไปปลอบหรือถอยห่างออกมา ร่างกายสั่นเทาเหมือนถูกพันธนาการด้วยความจริงที่โหดร้าย ชายแปลกหน้าวางจดหมายลงบนโต๊ะ แววตาเย็นเยียบกวาดมองทุกคน ก่อนจะเอ่ยประโยคที่ทำให้เลือดในกายทุกคนแทบหยุดไหล ความลับนี้ไม่ใช่แค่เรื่องโกงชิง แต่ยังมีเลือดที่ต้องชดใช้ บรรยากาศในร้านเหมือนถูกดูดกลืนไปในความมืด ไม่มีเสียงรถจากถนนด้านนอก ไม่มีแม้แต่เสียงเครื่องชงกาแฟที่เคยดังสม่ำเสมอ ซีอีโอหนุ่มตัวแข็งทื่อ แววตาที่เคยมั่นคงกลับสั่นไหวจนแตกกระจาย เขากระซิบออกมาด้วยเสียงแผ่วเบา เลือดใคร ชายแปลกหน้าไม่ตอบทันที เขาหยิบภาพถ่ายอีกใบจากแฟ้ม ปลายนิ้วเขาลากช้าๆก่อนปล่อยภาพตกลงบนโต๊ะ บาริสเตอร์สาวมองภาพนั้นด้วยดวงตาเบิกกว้าง ภาพเก่าเป็นภาพงานศพที่ถูกถ่ายในความมืดมัว โลงไม้เปิดอยู่ครึ่งหนึ่งและมีเงาร่างเด็กเล็กนั่งอยู่ข้างโลง หญิงชราสะดุ้ง เสียงหอบหนักดังออกจากอกเธอ มือกำพนักเก้าอี้จนเล็บจิกไม้ลึก ชายแปลกหน้ามองตรงไปที่ซีอีโอหนุ่ม สายตาของเขาคมกริบราวกับมีด แล้วเอ่ยเสียงต่ำจนเย็นเฉียบ คนที่ถูกฝังในโลงนั้นคือพี่ชายแท้ๆของคุณ ซีอีโอหนุ่มเบิกตากว้าง ร่างกายโอนเอ็นเหมือนจะล้ม เสียงในหูดังอื้อจนทุกอย่างรอบตัวเลือนหายไป บาริสเตอร์สาวยกมือปิดปาก หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะระเบิดออก เธอไม่อาจละสายตาจากความจริงอันโหดร้ายที่กำลังเปิดเผย หญิงชราทรุดนั่งลงบนเก้าอี้ น้ำตาไหลพรากเหมือนเขื่อนแตก ซีอีโอหนุ่มหายใจติดขัด มือทั้งสองกำเข้าหากันจนสั่น เสียงแตกหักของเก้าอี้ที่เขาพิงดังขึ้นเบาๆ บาริสเตอร์สาวก้าวเข้ามาใกล้ เธออยากเอื้อมมือแตะเพื่อปลอบ แต่แรงกดดันในอากาศหนักเกินกว่าจะขยับตัวได้ง่าย ชายแปลกหน้าหยิบเอกสารอีกแผ่น เขาวางลงข้างภาพถ่ายงานศพ บนกระดาษมีรายงานชันสูตรศพที่เต็มไปด้วยถ้อยคำเย็นชา พี่ชายของคุณไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุ เสียงของเขาเรียบแต่ทุกพยางค์กรีดลงในใจ เขาถูกทำให้ตายเพื่อเปิดทางให้คุณได้รับทุกสิ่ง ซีอีโอหนุ่มทรุดนั่งกับพื้น ดวงตาเบิกโพลงน้ำตาเอ่อคลอ เสียงหัวใจของเขาดังก้องในหูจนเกือบกลบเสียงรอบข้าง หญิงชราสั่นศีรษะอย่างสิ้นหวัง มือที่เคยมั่นคงในตอนแรกบัดนี้อ่อนแรง เสียงเธอแตกพร่าออกมาเพียงคำเดียว หยุด บาริสเตอร์สาวรู้สึกเหมือนโลกหมุนวน กลิ่นกาแฟที่ยังลอยอบอวลในร้านกลับกลายเป็นกลิ่นขมเฝื่อนเหมือนควันไฟ เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ ชายแปลกหน้ายืนเงียบอยู่ครู่หนึ่ง แล้วสายตาคมดุหันตรงไปที่หญิงชรา เสียงทุ้มกดต่ำของเขาเอ่ยคำตัดสิน และคนที่สั่งคือท่าน หญิงชราตัวแข็งทื่อ ดวงตาเบิกกว้างจนเห็นเส้นเลือดฝอยแตกชัด เสียงลมหายใจเธอสะดุดเหมือนถูกบีบคอ ซีอีโอหนุ่มชะงัก เขาหันไปมองใบหน้าของย่า หัวใจบีบรัดจนเจ็บแปลบราวกับอกจะแตกออก ไม่จริง เสียงเขาแตกพร่าร่างกายสั่นสะท้าน บอกมาว่านี่ไม่จริง หญิงชราสั่นศีรษะถี่แต่น้ำตาที่ไหลพรากกลับไม่อาจปกปิดความจริงได้ ริมฝีปากเธอสั่นระริกแต่ไม่มีคำใดเล็ดลอดออกมา บาริสเตอร์สาวยืนตัวแข็ง ความเย็นเยือกแล่นขึ้นมาตามสันหลัง ราวกับอยู่ท่ามกลางเงาของความตาย ชายแปลกหน้ายื่นนิ้วแตะบนรายงาน ปลายนิ้วกดลงที่บรรทัดสุดท้ายของเอกสาร ถ้อยคำบนกระดาษหนักหน่วงราวกับหินก้อนใหญ่ ผู้สั่งการโดยตรงคือมารดาของบิดาท่าน ซีอีโอหนุ่มเซไปข้างหน้าหัวเข่ากระแทกพื้นไม้เสียงดัง ภาพตรงหน้าพร่ามัวด้วยม่านน้ำตา หญิงชราทรุดนั่งลงบนเก้าอี้ มือกุมอกแน่นหอบหายใจแรง เสียงร้องสะอื้นดังก้องในร้านเงียบสงัด บาริสเตอร์สาวกัดริมฝีปากจนเลือดซึม เธอจ้องภาพตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา ซีอีโอหนุ่มค่อยๆเงยหน้าขึ้น สายตาของเขาแดงก่ำเต็มไปด้วยบาดแผลลึกในใจ เสียงหอบหายใจถี่เหมือนคนใกล้จะจมน้ำ ย่าทำไม คำถามหลุดออกมาจากริมฝีปากที่สั่นสะท้าน เสียงนั้นสั่นจนแทบไม่เป็นคำพูดหญิงชราปิดตาแน่น น้ำตาไหลพรากลงมาตามร่องแก้มที่เหี่ยวย่น มือเธอกำสั่นบนตักราวกับยังพยายามยึดมั่นในสิ่งที่ปกปิดมานาน บาริสเตอร์สาวมองภาพตรงหน้า เธอรู้สึกเจ็บแน่นในอกเหมือนความลับนี้บีบคั้นหัวใจเธอไปด้วย ลมหายใจติดขัดเหงื่อเย็นไหลซึมตามขมับ ชายแปลกหน้ายังคงยืนนิ่ง สายตาเย็นเยียบจับจ้องหญิงชราไม่วาง เพราะความโลภและเพราะต้องการลบเงาของเด็กคนนั้นออกไป คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจทุกคน เสียงในร้านเงียบลงจน ได้ยินเพียงเสียงหัวใจเต้น ความหนักอึ้งกดทับจนแทบไม่มีอากาศให้หายใจ ซีอีโอหนุ่มทรุดก้มหน้า หยาดน้ำตาหยดลงบนพื้นไม้เป็นรอยเข้ม ร่างกายสั่นไหวเหมือนใกล้แตกสลาย บาริสเตอร์สาวเผลอก้าวเข้ามาใกล้ มือของเธอยื่นออกไปอย่างไม่รู้ตัว แต่ยังไม่ทันแตะร่างของหญิงชราก็เริ่มสั่นอย่างแรง เธอกุมอกแน่น เสียงหอบหนักกลายเป็นเสียงกระตุกติดขัด ใบหน้าซีดขาวราวกับเลือดไหลหายไปจากร่างทั้งสิ้น เสียงถ้วยกาแฟบนโต๊ะสั่นกระทบกันเบาๆ ตามแรงสั่นสะท้านของร่างหญิงชรา ดวงตาเธอพลันถลนขึ้นอย่างน่าหวาดหวั่น ซีอีโอหนุ่มรีบโผเข้าไปประคอง ย่า เสียงเขาแตกพร่าก้องสะท้อนในร้านที่เงียบงัน มือเขากดลงบนอกของเธอที่ยังสั่นสะท้านไม่หยุด บาริสเตอร์สาวรีบวิ่งอ้อมไปอีกด้าน เธอหยิบผ้าขนหนูบนเคาน์เตอร์มารองไว้ใต้ศีรษะหญิงชรา หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ชายแปลกหน้ายืนนิ่ง แต่แววตาของเขาคมดุราวกับกำลังจับตามองวินาทีสุดท้าย เขากล่าวเสียงเรียบเย็น นี่คือผลลัพธ์ของความจริงที่ปิดบังมาทั้งชีวิต หญิงชราส่งเสียงหอบขาดห้วง ริมฝีปากซีดขาวขยับช้าๆ ถ้อยคำพร่าเลือนแต่ชัดพอจะทำให้ทุกคนชะงัก ฉันไม่อยากฆ่าเขา แต่ถ้าไม่ทำทุกสิ่งจะพัง ทุกสิ่งจะพังหมด ซีอีโอหนุ่มน้ำตาไหลพราก เขาส่ายหัวแรงเหมือนจะปฏิเสธสิ่งที่ได้ยิน มือเขากำมือเหี่ยวย่นนั้นไว้แน่น บาริสเตอร์สาวมองภาพตรงหน้า ความเย็นเยือกวิ่งขึ้นสันหลัง เสียงในหัวเธอตะโกนให้ถอยแต่ขากลับตรึงอยู่กับพื้น หญิงชราหายใจติดขัด หน้าเงยขึ้นเล็กน้อยดวงตาขุ่นมัวเหมือนจะพร่ามัวลงทุกที แล้วริมฝีปากก็เอื้อนเอ่ยคำสุดท้ายด้วยแรงเฮือก ไม่ใช่ฉันคนเดียว เสียงในร้านเงียบงันทันทีที่คำพูดนั้นหลุดออกมา เหมือนอากาศหนักอึ้งยิ่งกว่าก่อนหน้านี้ สายตาทุกคู่หันขวับไปที่หญิงชรา ซีอีโอหนุ่มชะงัก มือที่จับแขนย่าแน่นสั่นสะท้าน ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยคำถาม บาริสเตอร์สาวกัดริมฝีปากจนเจ็บ คำพูดนั้นก้องสะท้อนในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่ฉันคนเดียว ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาใกล้ ฝีเท้าของเขาหนักแน่นจนพื้นไม้สั่นสะเทือน สายตาเขาคมดุจ้องตรงไปที่ซีอีโอหนุ่ม ท่านคิดหรือว่าความลับนี้มีเพียงคนแก่ตรงหน้า เสียงทุ้มต่ำเย็นเยียบสะท้อนก้องไปทั่วทั้งร้าน บรรยากาศเหมือนผนังสี่ด้านกำลังบีบเข้ามา หญิงชราพยายามเอื้อมมือ แต่แรงเธออ่อนลงทุกขณะ ริมฝีปากยังขยับแผ่วเบาราวกับจะเปิดเผยชื่อใครสักคน ซีอีโอหนุ่มโน้มลงใกล้ เสียงสะอื้นปะปนกับลมหายใจหอบ ย่าใครอีกใครอยู่เบื้องหลัง หญิงชรากลืนน้ำลายติดขัด สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและหวาดกลัว เธอพยายามฝืนเปล่งเสียงที่แทบไม่หลุดออกมา บาริสเตอร์สาวก้มลงใกล้เพื่อฟัง หัวใจเธอเต้นแรงรัว แต่ทันใดนั้นหญิงชราก็กระตุกแรงทั้งร่างก่อนดวงตาเหลือกขึ้น เสียงร้องสั้นแหลมดังออกมา แล้วร่างก็แน่นิ่งไปต่อหน้าทุกคน เสียงกาแฟที่หยดลงจากเครื่องชงดังติ๊กติ๊ก ประสานกับความเงียบงันที่ปกคลุมทั้งร้าน กลิ่นควันไม่จางๆลอยคลุ้งราวกับสะท้อนถึงการดับสิ้นของชีวิต ซีอีโอหนุ่มกอดร่างย่าที่แน่นิ่งไว้แนบอก น้ำตาไหลอาบสองแก้มเขาสั่นหัวแรง ย่าอย่าทิ้งผมไปโดยไม่บอกความจริง บาริสเตอร์สาวยืนแข็งทื่อ ดวงตาเธอพร่าเลือนด้วยน้ำตา ลมหายใจติดขัดเหมือนมีมือมาบีบคอ ชายแปลกหน้ายังคงยืนนิ่ง แววตาเย็นชาไร้ความหวั่นไหว เขาก้มลงเก็บเอกสารและภาพถ่ายที่กระจัดกระจายบนโต๊ะ เขาเอ่ยเสียงทุ้มต่ำ แม้เธอจะจากไปแต่ความลับยังไม่ตาย เพราะยังมีอีกคนที่ถือกุญแจสำคัญทั้งหมด ซีอีโอหนุ่มเงยหน้าขึ้นทันที ดวงตาแดงก่ำจ้องตรงไปที่ชายแปลกหน้า ใครใครอีกที่เกี่ยวข้อง ชายแปลกหน้าชะงักเล็กน้อย แววตาเขาหันไปทางบาริสเตอร์สาว ราวกับกำลังบอกใบ้บางอย่างที่ไม่อาจเอ่ยออกมาตรงๆ หัวใจบาริสเตอร์สาวกระตุกแรง เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าว ความหนาวเย็นแผ่ซ่านขึ้นจากฝ่าเท้าจนถึงสันหลัง ซีอีโอหนุ่มหันขวับตามสายตาของชายแปลกหน้า ดวงตาเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นภาพนั้น ริมฝีปากสั่นระริกเอ่ยด้วยเสียงแหบพร่า อย่าบอกนะว่าเธอ เสียงในร้านค่อยๆแผ่วลงเหลือเพียงเสียงลมหายใจที่หนักและชื้น บาริสเตอร์สาวยืนนิ่งน้ำตาคลอเบ้า แต่สายตาเต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวด เธอสบตากับซีอีโอหนุ่มที่จ้องมาดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อและคำถามมากมาย ชายแปลกหน้าถอยออกไปหนึ่งก้าววางเอกสารทั้งหมดไว้บนโต๊ะ เขาพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงเรียบแต่แฝงด้วยความหนักแน่น ไม่ใช่เธอที่สร้างบาดแผลนี้ แต่เธอคือคนเดียวที่จะช่วยเขารับมือกับมัน บาริสเตอร์สาวสะอื้นหัวใจเธอเต้นแรงจนแทบแตกสลายซีอีโอหนุ่มค่อยๆก้มหน้าลงน้ำตาหยดลงบนมือที่ยังจับย่าผู้จากไป ความเจ็บปวดเกาะกินทุกอณูของเขา แต่ในสายตายังมีประกายความหวังที่ไม่ดับสิ้น บาริสเตอร์สาวก้าวเข้ามาใกล้ เธอวางมือเบาๆบนบ่าของเขา สัมผัสนั้นอ่อนโยนเหมือนสายลมแรกยามเช้า เขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง แม้เต็มไปด้วยร่องรอยน้ำตา แต่ในแววตาสะท้อนแสงแห่งการเริ่มต้นใหม่ เขาพูดเพียงคำเดียวเสียงแผ่วเบาแต่มั่นคง อย่าทิ้งฉัน บาริสเตอร์สาวพยักหน้าน้ำตาไหลริน แต่ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความกล้าหาญที่เพิ่งเกิดขึ้น เธอรู้แล้วว่าแม้เธอไม่ได้สร้างบาดแผลเหล่านี้ แต่เธอสามารถเป็นคนเยียวยามันได้ ภาพสุดท้ายในคาเฟ่เล็กๆ ริมถนนกรุงเทพ คือร่างของชายหนุ่มมหาเศรษฐีที่กอดร่างย่าไว้แนบอก และบาริสเตอร์สาวที่ยืนข้างเขา ทั้งสองจมอยู่ในความมืดของอดีต แต่สายตาทั้งคู่หันไปสู่แสงสว่างของอนาคต เรื่องราวจบลงที่ตรงนั้น ไม่ใช่ด้วยความสมบูรณ์แต่ด้วยความหวังที่กำลังผลิบานใหม่อีกครั้ง